สเตอร์รอย นะไง เป็นไงสเตอรอยอ่ะเพื่อนๆ อยู่ยมยำปลาดุกฟูให้ทายว่ากี่บาท สปาเกตตี้ white sauce หรือคาโบนาร่านั่นเองให้ทายว่าเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ข้าวผัดต้มยำทะเลนะครับ ที่สำคัญนะฮะ หน้าโรงแรมมีร้านเหล้า ก็ หลังจากที่เราเจอฝนเมื่อกี้นะครับก็ตอนนี้เดินทางมาถึงร้านโจโจ้สเต็กแล้วนะฮะส่วนพิกัดหาไม่ยากเลยนะฮะอยู่ข้างๆ ปราสาทหินพิมายข้างๆกันเลย คือเนี่ย นี่คือรั้วของปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆเลย ก็ เมนูอาหาร สเต็กโจโจนี่เพียบเลย มีทุกอย่างเมื่อกี้ผมสั่งไป5อย่างนะครับผมสั่งเป็น เนื้อสันสเตอร์ลอย1นะครับแล้วผมก็สั่ง pork chop ของหมู อีก1ชิ้นนะฮะสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล1สปาเกตตี้คาโบนาร่า1นะครับแล้วก็ผักขมอบชีสหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์รับรองว่าเป็นเปรมวันนี้นะถ้าไม่อิ่มก็เดี๋ยวสั่งอีกนะฮะแต่ก็น่าจะอิ่มแล้วแหละหลายอย่างเหลือเกินนะฮะ3 โมงเช้าถึง3 ทุ่มแล้วก็ หยุดวันอาทิตย์1วันนะฮะ คุณแม่เรียกคุณแม่แล้วกันคุณแม่ จริงก็ร้านทีมงานแหละไม่อยากจะแอปไงที่จริง <laughs> จะบอกว่าร้านทีมงานก็เกรงใจท่านผู้ชมมาอุดหนุนพี่ผมด้วยนะฮะ <laughs> นี่เลยขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นเพจร้านให้อยู่ตรงนี้เลย โจโจ้โจโจ้ โจโจ้สเต็กบุรีรัมย์เนี่ยถ้าไม่มีอะไรกินใครชอบฟาสต์ฟู้ดนะเขาไม่ได้มีแค่ฟาสต์ฟู้ดเนาะเขามีเนี่ยผัดไทยกุ้งสดต้มยำ
เมื่อกี้เหมือนผัดไทยขายดีนะลูกค้าสั่งเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ มีข้าวอาหารจานด่วนก็มีนะแล้วก็มีเครื่องดื่มพวก
สิงสารสัตว์
มาหมดเลย Animal Planet อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวหลังจากเสร็จทานข้าวที่นี่แล้วผมจะพา เข้าไปที่ที่พักของผมนะครับคืนนี้ที่ บุรีรัมย์พาราไดซ์ไม่ใช่ อะไรพาราไดซ์พี่ไมค์พาราไดซ์อะไรสักอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูที่พักกันนะครับก็รอดูอาหารก่อนแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะมาแล้ว บุกนี่ <laughs> นี่คือเชฟโจนะครับแล้วก็คุณแม่
ผมชีส
ไม่จริงๆก็ไม่อยากบอกไงว่าเป็นร้านทีมงานเนี่ยแอปไปไง
ใส่หอยแมลงภู่ด้วย
<laughs> มาพี่ไม้ต้องเป็นนี่เลย
กะเพราครับ
กะเพราผัดอันนี้คือ signature ของร้านใช่ไหมฮะ เฮ้ยผมเห็นเขามาสั่งผัดไทยเยอะๆใช่ป่ะเมื่อกี้
ผัดไทยผัดไทย
คุณแม่ผัดไทยขายดีใช่ไหมครับ
ใช่ผัดไทยขายดี
น่าเห็นไหม
รองจากสเต็ก ผัดไทยขายดี
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับมากินข้าวเช้าไง
แล้วก็จะเป็น ข้าวผัดต้มยำ
อ๋อมีไข่กระทะ
ข้าวผัดต้มยำ
ข้าวผัดต้มยำอะไรมีหมดเลย
อันนี้กะเพรา
นี่อันนี้กะเพรา นำเสนอนะฮะอันนี้เท่าไหร่คุณแม่ชุดนี้
45 บาท
45 บาทได้เยอะขนาดนี้นะ
ร้านนี้
โอ้โห
ลูกก็ให้หมอนรถเด้อ
<laughs> 45 บาท อย่างเยอะนะฮะ รอเดี๋ยวกินรอดูก่อนรอดูของกินดีกว่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า นี่คือปราสาทหินพิมายเลย นี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าขี่เข้ามาจากหน้าเมือง ร้านจะอยู่ฝั่งขวาของปราสาทนะครับ เนี่ยอยู่ด้านนี้ ก็จะเป็นห้องแอร์นะมีห้องแอร์ให้นั่งสบายๆเลยด้านใน มาแล้วมาแล้วนะฮะสำหรับนี่เลย สเต็ก ร้อนนะฮะอันนี้น่าจะเป็นหมูนะ หมูหรือที่ในรอยหมูเนาะ น่าจะเป็นหมู
เป็น pork chop ป่ะ
pork chop นะครับ ดูดิดู หอมอ่ะมันเพื่อน นี่แค่เมนูแรกนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปน่าจะเด็ดกว่านี้สเตอร์รอย โอ้น้ำลายแตก <laughs> กระทะร้อนเหมือนเดิมนะฮะ ไง เป็นไงสเตอร์รอยอ่ะเพื่อน อุ้ยนี่หอมมาก ผักขมอบชีสหอย แมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับราคา จำไม่ได้ดูแป๊บ <laughs> 150 บาท
150 บาท
คุณดู150 บาท คุณดูเนี่ย230 บาทคุณดู140 บาท แล้วกระทะร้อนทั้งหมดเลยนะครับ ไงหลงรักพี่ไม้ขึ้นมาแล้วสิกูเนี่ยหลงรักแล้วกูอยากกินตรงนี้อยากให้มีที่บ้านมากเลย สงสัยจะต้องมาซื้อสูตรไปเปิดที่นู่นซะละ ลาออกจากโลตัสมาขายเป็นเชฟไหมน่าจะ work ไหม นี่คือยำปลาดุกฟูให้ทายว่ากี่บาท อ่ะเร็วๆๆๆทายว่ากี่บาททายว่ากี่บาท เฉลยราคาหน่อยครับคุณแม่
ร้อย
<laughs> 90 บาท จริงๆนี่90 บาท
มีร้านโจร้านเดียว
มุกดาหารบ้านเราเท่าไหร่รู้ป่ะ200 มีที่นี้ที่เดียวฮะโจโจ้สเต็ก ไม่ได้โปรโมทเลยนะ ในชุดลืมบอกว่าในชุดสเต็กอ่ะเขาจะมีเนี่ยขนมปังกระเทียมแถมมาให้ด้วย นะครับตัวนี้ก็คือเหมือนจานละชิ้นจานละชิ้น น่าจะอร่อยเหมือนกันนะ คือคนมือกล้องน้ำลายไหลแล้วอ่ะตอนนี้ <laughs> ใช่ไหมหิวใช่ไหม
<laughs> ไม่เหลือ โอ้โห สุดน่ะ
สปาเกตตี้ white sauce หรือคาโบนาร่านั่นเองให้ทายว่าเท่าไหร่ <laughs> ให้ทายว่าเท่าไหร่70 บาทดูดิ70 บาท นี่ผมให้เขาทำแบบ standard นะไม่ได้ให้ทำแบบว่าเพื่อมาถ่ายเพื่อมาอะไรนะนี่คือที่เขาทำอยู่แล้วปกตินะครับคุณดูสิ 5-6 เมนูที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ผมจะไล่ราคาให้เพื่อนๆดูเลย เอาแบบว่าไม่ได้กักเกิกเลยสปาเกตตี้2อันอันละ70 140บวก อันนี้แถมฟรีอันนี้ไม่คิด ตัวนี้230ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้หมู pork chop 140และสุดท้ายเนี่ยหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์สังคมอบชีส150น้ำโค้ก30 บาทน้ำแข็ง10 บาท มื้อนี้เท่าไหร่ ดูราคา700คุณได้หมดนี่นะครับ700 บาท ไม่อยากจะเชื่อ ต่อไปจะไม่พูดท่าทำเพลงแล้ว เดี๋ยวจะชิมให้ดูขอเนื้อก่อน ดูนะฮะดูมันเข้าปากนะฮะ ลองหมูบ้าง pork chop สันใน ซอสคล้ายๆกัน แต่ซอสหมูจะมีความหวานกว่า หมูมีความหวานนะ เนี่ย pork chop คือน้ำซอสดีมาก พอมันเป็นกระทะร้อนอ่ะมันจะได้ความจุยซี่จากน้ำซอสที่มันซึมเข้าไปด้านในสเต็กนะครับ บอกเลยว่า ช่างภาพแม่งหิวแล้วนะครับ <laughs> นะฮะเดี๋ยว มาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนี่เลยพี่โจนะครับ จะเรียกโจหรือเรียกโจนะ
โจสิ
พี่โจ
ครับผม
แต่เราติดเรียกสองชื่อก็จะเป็นโจโจ ไอ้นี่โจนะ
โจครับโจเหมือนกัน
อันนี้ก็โจเหมือนกัน
โจเหมือนกันเนี่ยอ๋อ
จะเรียกโจเรียกโจก็หันแล้วกันเนาะโอเค ถามจริงๆว่าขาย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยหมูเอ้ยเนี่ยสเตอร์ลอย
240อ่ะ
ฮะ
240
จริงๆเหรอ กำไรจากไหน <laughs> แม่เพื่อนๆดูปริมาณนี่คืออันนี้คือปริมาณ standard ของร้านเลยใช่ไหมครับ เนี่ย คุณเชื่อป่ะนี่คือเท่าไหร่นะ
70
70 บาทคุณดูกุ้งกี่ตัว
สองตัว
กุ้ง3ตัวหอย
ปลาหมึกอีก
โอ้โห70นี่เป็นไง70เหมือนกัน
หมดไปแล้วอันนี้
อันนี้คือพวกผมกินไปเยอะแล้วนะ เนี่ยแล้วตัวนี้ได้หอยแมลงภู่4ตัว ได้แฮมด้วย
เบคอนเบคอน
150 เบคอน
เบคอน
หมดจานนี้660อยากถามพี่ว่าเอากำไรมาจากไหน <laughs>
แบบเราไปกินได้ไงสุพรรณไง
อย่างน้อยคือเราไปกินแล้วเรามีความสุขนะพี่เนาะแล้วราคามัน
ใช่ครับ
มันถูกอ่ะเป็นไงบ้างช่างภาพ หลังจากที่ถือให้ผมให้ถ่ายให้ผมเป็นไงบ้าง กูรอนี่มานานแล้วใช่ไหม
อร่อยอร่อยมาก
น้ำซอสบอกเลยว่าโคตรเด็ด
เกรวี่อร่อยมากเนี่ย
อันนั้นอะทีเด็ดอันนั้น
ความข้น
โอ้โหมัน
มัน อันนั้นมันเขาเรียกว่าข้นเขาเรียกว่าหวด
คือมันแบบ
มันร้อนแล้วมันโดนน้ำซอสมันก็ยิ่งหวดข้นเข้าไปใหญ่อะ
มันข้นแล้วแบบมันหวานเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นไงบ้างดูทำหน้าแบบ Amazing เลย <laughs> ไหนนะ
นะดูแล้ว
เดี๋ยวแกเลาะกันเลาะดูดิ นี่ฉันว่าแค่ร้านนี้ก็เต็ม
นุ่มมาก
EP แล้วแหละไม่ต้องลงรีวิวที่อื่นแล้ว
มาก นี่
เป็นไง ไหนตักเข้าปากดิตักเข้าปากดิชิ้นเนี้ยเอาชิ้นนี้เลย
ทั้งชิ้นเนี่ยนะ
เฮ้ยคุณยอมแพ้เหรอ เข้าไปคำเดียวเหมือนหม่อมแต่
ทีเด็ดนะครับ ร้านมีเครื่องปรุงให้ด้วย
นี่เป็นพริกไทยกำปอด
ไทยดำ
<laughs> พริกไทยดำ นะจัดไปดิ
ซอสสักหน่อยอ่ะ นี่สดๆเลยซอสสดจากซอง
ฟืบโอ้โห อ่ะจัดเข้าไป อือหือ อือหือเป็นยังไงบ้าง <laughs> เป็นยังไงบ้าง อร่อยนะมันนุ่มนะ ตอนนี้พูดไม่ได้แล้วเต็มปาก
ฉ่ำฉ่ำมาก
<laughs> ทำหน้าฟินๆนะโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ <laughs> อันนี้ข้าวผัดต้มยำทะเลนะครับ70 บาท70 บาทกุ้งกี่ตัวพี่
โอ้โหหลายเนี่ย3-4แล้วเนี่ย
กุ้ง4ตัว3ตัวเหมือนเดิม
สาม ปลาหมึกหลายวงอยู่
หอยนิวซีแลนด์ แล้วก็ปลาหมึก
มีหอยแมงภู่ด้วย
เนี่ยดูปากนัชชานะครับ70 บาท <laughs> เดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งเมนูสุดท้ายละ สเต็กแซลมอนราคา230 บาทเนี่ยกลิ่นแซลมอนจำได้เลย หอมหอมหอม แล้วก็มาถึง2เมนูสุดท้ายนะฮะที่เราเตรียมมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ราคา230 บาทนะสำหรับสเต็กแซลมอนแม่ลูกอย่างนี้ ข้าวผัด ทะเลต้มยำ70 บาทได้อย่างนี้นะ <laughs> มือนี้บอกเลยถ้าไม่มีพี่โจมาช่วยนะครับ ผมกินไม่หมดหรอกคนเดียวจริงๆ แล้วดูสเต็กแซลมอนเขานะดูชิ้นเขาดิ ดูชิ้นเขาเข้ามาใกล้ๆเลยฮะกล้อง เนี่ย ความกริลความกรอบอ่ะ เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิ ออกมาเป็นชิ้นนะฮะ แล้วดูนะฮะดู เวลามันเข้าไปปากนะฮะ ผมมันร้อนมันอร่อยมากเลยอ่ะ โอเค ฝากไปด้วย โจโจ้สเต็ก <laughs> พิมายนะครับ
ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะจ่ายเอง
<laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ทุกอย่างบิลนี้1,000จ่ายเองนะฮะ ก็ สำหรับ EP นี้ คงดำเนินมาถึงที่จุดสิ้นสุดแล้ว เพราะว่า อิ่มแล้วเดี๋ยวจะแยกย้ายกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปพักผ่อนต่อสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Tsunami คลิปนี้และคลิปอื่นๆด้วย แล้วก็ฝาก โจโจ้สเต็กพิมายไว้ด้วยนะฮะ ห้ามลืมนะฮะ ห้ามลืมนี่เลยโลโก้ เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับนี่ด้านล่างเลย โอเค เราพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ โอเค ไปจริง ๆ แล้วนะ จะกินจริง ๆ แล้วนะ หิว เป็นเองกินเอง มีความสุข คนอ้วนมีความสุข ที่สำคัญนะฮะ หน้าโรงแรมมีร้านเหล้า <laughs> ใครที่ชอบนะ บอกเลยว่า เนี่ยคือไป hang out ตรงนี้แล้วก็ เดินขึ้นตึกได้สบายๆนะครับผม เริ่มชอบที่นี่แล้วสิ